เรื่องการเขียนและการอ่านตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนไม่เกิน 1,000 สวัสดีค่ะเด็กๆ ครั้งที่แล้วเด็กๆได้รู้จักกับจำนวนนับ 100 และ 1,000 กันไปแล้ว วันนี้พี่กระรอกจะพาเด็กๆไปรู้จักกับ จำนวนนับ 100 ถึง 999 กันค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ แผ่นตารางเหล่านี้แทนจำนวนอะไรบ้าง คำตอบก็คือ 100 กับ 2 สิบ กับ 3 หน่วย ซึ่งก็คือ 123 นั่นเองค่ะ เราเขียนแทนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็น 123 และเขียนตัวเลขไทยได้เป็น 123 แบบนี้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ แผ่นตารางเหล่านี้แทนจำนวนอะไร คำตอบคือ 200 กับ 40 กับ 0 หน่วย ซึ่งก็คือ 240 นั่นเองค่ะ เราเขียนแทนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็น 240 และเขียนตัวเลขไทยได้เป็น 240 แบบนี้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะคะ แผ่นตารางเหล่านี้แทนจำนวนอะไร คำตอบก็คือ 300 กับ 0 สิบ กับ 5 หน่วย ซึ่งก็คือ 305 เราเขียนแทนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็น 305 และเขียนตัวเลขไทยได้เป็น 305 แบบนี้ค่ะ ชวนคิด จงเลือกตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแทนจำนวนต่อไปนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การเขียนและการอ่านตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ แสดงจำนวนนับ 100 ถึง 999 สนุกใช่ไหมล่ะ ครั้งหน้ากลับมาพบกับเรื่องราวสนุกกับตัวเลขอีกนะคะ สวัสดีค่ะ